ใช่มันเสี่ยงกว่า มันเสี่ยงไง เอาสู้ได้เหรอ โหดเกินไปนี่ไหมนี่ ไหนไม่มีของเลยนี่ กำลังขอหาของอยู่ เหรอ เอามีดฟันมันก่อนยา ไหวไหม คุณครูก็ไม่มีของสักอัน มีแต่มีด เพื่อนมันมาเหรอ เจ็บไหมเจ็บไหม ช่วยยังไงวะเนี่ย อยู่ไหนมันอยู่ไหนทิศทางบอกทิศทาง ทิศทางทิศทาง มันอยู่ไหนล่ะทิศทางอ่ะ อยู่ในแถวบ้านไหมถามก่อนเพราะว่าคุณครูอยู่บ้านนะกลัวมันมาลอย อ๋อเหรออีกตัวหนึ่งตายได้ยังล่ะ ตายทั้งสองเลยเหรอ กำลังหาของอะตามบ้านอะยังไม่ได้อะไรเลย กำลังเก็บกำลังเก็บ